สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้น้องเกรซกับคุณพ่อจะมาทำมอเตอร์ไซค์จากไฟแช็กกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างลูก
อุปกรณ์ก็จะมี อุปกรณ์ก็จะมีไฟแช็กอันเก่าห้าอัน แล้วก็ครีมสีแดงค่ะ
ไฟแช็กต้องหมดต้องใช้หมดก่อนไหมพ่อหรือว่ายังไง
อ่าใช่ต้องใช้หมดหรือว่ามันเสีย อย่างบางอันมันเสียแล้วไงคือถ่านมันหลุด เราก็เอามาใช้ได้ แต่ครีมเนี่ยมาสำหรับเราแกะที่เราใช้มือแกะไม่ได้
อ๋อ
อ่าเราค่อยดึงแกะ เดี๋ยวเกตแกะพร้อมพ่อเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคคือแกะแบบไหนก็ได้ให้ให้ส่วนหัวนะออกมาและแยกชิ้นส่วน เราจะมาประกอบเป็นมอเตอร์ไซค์กัน
โอเค
ยังไง
เริ่มเลย
อ่ะ
เริ่ม
แบบแรกเนาะ เดี๋ยวเรามาลุยกันอ่ะแกะแกะนี้ก็ได้ นะเราชำแหละเรียบร้อยแล้วแต่นี่มันเป็นเหมือนแบบ เป็นไฟแช็กรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นอะไรมันไม่เหมือนรุ่นเก่าเราก็ต้องมาดัดแปลง นี่ เรามาดัดแปลงเป็นคีบให้มันแบนๆทุกทุกตอนแรกมันเป็นกลมๆไง
อืม
เลยมาทำแบนแล้วก็เจาะรู
ไหนเจาะรูแล้วเอาอะไรเจาะ
ก็ใช้พับอ่าเข็มลนไฟจุดเนาะ
อ๋อเอาเข็มลนไฟแล้วก็จี้ให้มันเป็นรู
อ่า อ่า ปกติแล้วแบบเก่ามันจะมีรูอยู่แล้วไง
อ๋อถ้าเป็นรุ่นเก่าไฟแช็กรุ่นเก่านี่คือจะมีรูอยู่แล้ว
อ่า ใช่อันนี้เหมือนแบบ
ก็คือพร้อมทำ
ใช่พร้อมทำเลยอันนี้คือมันยากขึ้นนะ
อันนี้รุ่นใหม่มา รุ่นใหม่มาแล้วก็เลยต้องเจาะรูเพิ่ม
อัน
คือพูดง่ายๆว่ารุ่นใหม่ไม่มีรู
ใช่ อัน เนี่ย
แล้วแล้วทำไงต่อ
เจาะสองอันนะอันเนี้ย
พอเราเราเจาะรูเสร็จแล้วทำไง
เจาะเสร็จแล้วเพื่อเพื่อเนี่ยจะได้มันได้ได้มาขีบมันจะได้ขีบตรงนี้ได้ไงมันจะได้ยึดติด
อ๋อยึดติดโอเค
อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกัน มันมีล็อกของมัน เนี่ยเพียงนี้ขึ้นไปปุ๊บ เรากดแหนะแป๊บละ ได้ประมาณนี้ปุ๊บเราก็ใส่ท่อ อันนี้ท่อโลด ใส่เข้าไป
นี่มันร้อนเหรอ
เหมือนท่อโลดอะเราเนี่ย
ท่อรถที่ร้อนใช่ไหมลูก
ใช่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 
อืมเวลารถขี่แล้วมันร้อนอ่ะ
นี่นี่เราใส่ท่อแล้วใช่ไหม
ท่อคู่เลย
ปุ๊บเออท่อคู่เลยเนี่ยคือที่จริงแล้วมันเป็นยาวๆตรงนี้
อืม
เรามาตัดเป็นแฮนด์
อ๋อ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ใส่แฮนด์นี่ฮะ เห็นไหม แฮนด์แต่แฮนด์นี่น่ะต้องใส่กาวหรือว่าไฟลน มันไฟลนแล้วปีนี้ได้นะ ประมาณนี้ปุ๊บเดี๋ยวเรามาใส่ท่ออ่าล้อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาใส่ทีหลัง
เออแฮนด์ใส่ทีหลังใส่ล้อ
ใส่ล้อก่อน
ล้อมีกี่ล้อ
สองล้อสิ
อ๋อสองล้อ
มันจะรถ
แล้วใส่อันนี้
มันจะรถรุ่นใหม่มีแสะอ่ะเขาเรียกว่ากี่ล้อ
หนึ่ง
สามล้อ
ไปใส่
ปุ๊บต่อไปใส่ไหนลูก
อันนี้
ใส่ทำไมไม่ใส่ละเราจะใส่
แล้วก็ใส่แฮนด์อีกข้างหนึ่ง
อ่าแฮนด์อีกข้างหนึ่งนี่
โอ้หลุดแฮนด์หลุด
แฮนด์โอ้ <laughs> นี่ ปุ๊บใส่ตรงนี้นะ
เสร็จแล้วเหรอ
อันที่อ่าอันที่จริงแล้วไฟลนอ่ะเมื่อไฟลนแล้วมันอันตรายไฟลนตรงนี้เพื่อ เพื่อเราจะปิดจุกมันเห็นไหมลนแล้วก็นูดมัน มันก็จะปิดมันจะล็อกมันไป
อืมพลาสติกละลายมันก็จะยึดติดกัน
อ่า ใช่ ก็จะได้ประมาณนี้
อ๋อแล้วเอาของเอาของเอาของไม่ใช้ออก
อ่าอันนั้นจะใช้นี่ก็ได้เหมือนเกตบอกอ่ะเราจะใช้แบบเป็นหน้ากากมันเป็นไฟหน้าก็ได้ เกตบอกว่าใส่ไฟหน้ามัน
แล้วถ้าลองไม่ใส่ไฟหน้าไม่ใส่ไฟหน้าหน้าตาเป็นไง
ใส่ไฟหน้าโอ๊ยก็เป็นแบบนี้
อ่ะเอาขึ้นมาขึ้นมาสูงสูง
นี่
นะหันเอียงเอียงด้านหน้าหน่อย อ๋อเออก็สวยดีนะ
นี่ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เขาเรียกว่าบิ๊กไบค์สองล้อ
โอ้ท่อท่อบนเลยนะเนี่ยพ่นเข้าหน้าเลยนะ
อันนี้ถ้าเป็นไฟแช็กรุ่น รุ่นเก่าเนี่ยจะง่ายกว่านี้เยอะเลย
สรุปประดิษฐ์วันนี้เป็นไงลูกประสบความสำเร็จไหมคะ
ประสบความสำเร็จค่ะ
ไหนเพื่อนๆดูซิโอ้มอเตอร์ไซค์เหรอเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรพ่อ
โอ้รถล้ม บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์
อ๋อเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สวยสวยมากเลยสีดำ
มีล้อด้วย
อ่า โอเค
เขาเรียกว่าท่อลูก
อ้อล้อด้วย
ล้อด้านล่างท่อด้านบน โอเค โดยฝีมือคุณพ่อนั่นเองดัดแปลงนิดหน่อยโอเค
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ